เป็นประจำทุกปีที่เทศกาลกินเจประเพณีถือศีลกินผักในจังหวัดทางภาคใต้อย่างภูเก็ตสงขลามักจะเห็นม้าทรงร่วมทำพิธีด้วยการทรมานร่างกายตัวเองทั้งการนำเหล็กแหลมทิ่มแทงร่างกายการวิ่งบนกองไฟหรือการเหยียบบนมีดดาบที่แหลมคมเป็นภาพที่น่าหวาดเสียวและน่าทึ่งเหตุใดพวกเขาจึงยอมทรมานร่างกายตัวเองโดยไม่แสดงความรู้สึกเจ็บปวดออกมาให้เห็นอธิบายได้ว่าเป็นเพราะม้าทรงผู้ซึ่งแทนตัวเองว่าเป็นร่างทรงของเทพเจ้าจีนลงมาประทับร่างม้าทรงทุกๆเทศกาลกินเจหรือในโอกาสต่างๆโดยอาการของคนเป็นม้าทรงจะมีลักษณะแปลกๆให้เห็นคือมีอาการสั่นตบโต๊ะหัวเราะเสียงดังลั่นราวกับนักรบจีนสมัยโบราณก่อนจะใช้อาวุธประจำกายแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อาทิใช้มีดดาบทิ่มแทงปากแทงคอและส่วนต่างๆของร่างกายหากใครที่มีจิตใจบริสุทธิ์เชื่อกันว่าจะสามารถทนความทรมานเหล่านี้ได้ เช่นเดียวกันกับศาลเจ้าหลีอิกเต้าโบเกงจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้จัดงานเทศกาลถือศีลกินผักขึ้นเพื่อให้สาธุชนร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลเป็นบารมีให้แก่ชีวิตโดยในวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาได้มีการประกอบพิธีอิ่วเก้งหรือแห่พระเพื่อออกโปรดประชาชนรอบเมืองร้อยเอ็ดผ่านทางร่างม้าทรงที่เข้าร่วมพิธี มีผู้มีจิตศรัทธาตั้งโต๊ะรับขบวนเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ก็คือ ศาลเจ้าลีกเต้าโบเกงก็คือ ทางผมเนี่ยย้ายมาจากกรุงเทพเมื่อประมาณปี 46นะฮะแล้วทีนี้พอประมาณ ปี 48เนี่ย พระท่านลงมา จับร่างนะฮะมาจับร่างก็คือเป็นองค์ถ้าทางแต้จิ๋วทางแต้จิ๋วก็จะเรียกท่านว่าองค์เจ้าพ่อเสือหรือตัวละเอียนะฮะท่านมาจับร่างแต่ทางของสายทางผมจะเป็นสายฮกเกี้ยนจะเรียกท่านว่าองค์เอียนเทียนสงเต้ท่านมาจับร่างแล้วก็ท่านบัญชาว่าจะต้องให้ผม จัดงานถือศีลกินผักในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งผมก็ยังไม่รู้จักว่าควรจะทำยังไง ก็เลย มีน้องเขาเลยว่าแนะนำให้ปรึกษาทางภูเก็ต
ค่ะ
ก็เลยมีอาจารย์ที่ทางภูเก็ตเขาสอนเรื่อง พิธีการว่าคุณจะต้องมี การตั้งเสาโกเต้งคุณจะต้องมีพระองค์พระก่อนกิมซินนะฮะคือกิมซินทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีการอัญเชิญกิมซินขึ้นมาประทับที่ศาลก่อนนะฮะโดยเขาก็ตั้งชื่อให้เป็นศาลหรืออีกเจ้าบกเกง มีการเรียนวิชาการเชิญกิ่วองไตเต้การเชิญพระการส่งพระการทำพิธีกรรมเกี่ยวกับทหาร เพราะว่าทางสายของฮกเกี้ยนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางทหารซะส่วนใหญ่ มีการระดับยศทหารทางแก่กษัตริย์มีระดับแม่ทัพมีนายกองอะไรทั้งหลายคือเราต้องเป็นระดับยศไปมาปี 49 ท่านก็เริ่มบัญชาอีกว่าต่อไปจะต้องให้มีการแห่องค์พระ
ค่ะ
รอบเมืองคือหรือที่เขา เรียกกันว่าพิธีอิ้วเก้ง
ค่ะ
คือพิธีอิ้วเก้งคือการแห่องค์พระเพื่อโปรด ลูกหลาน
ค่ะ
หรือเต้จื้อนะฮะภาษาฮกเกี้ยนเรียกว่าเต้จื้อเต้จื้อคือโปรดลูกเต้จื้อให้ได้รับพรอย่างเงี้ย
ก็คือประชาชนรอบ
ประชาชนรอบไปรอบเมืองทั่วไปอย่างเงี้ยทีนี้การอิ้วเก้งก็คือจะต้องมีการเต้าหวด ผมก็เอ๊ะ อะไรคือการเต้าหวด คืออะไรไม่เข้าใจก็เลยถามอาจารย์ สุฮู้เต้าหวดเนี่ยคืออะไร อาจารย์ก็บอกอ๋อเต้าหวดเนี่ย ก็คือการแสดงอิทธิฤทธิ์ของม้าทรงที่ประทับทรงองค์พระ
ค่ะ
จะต้องมีการ ใช้เกี้ยมซิกแซกเกี้ยมก็คือ ดาบหรือกระบี่เสี้ยมเป็นเหล็กแหลมแทงตามร่างกายทรมานตามร่างกายเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้กับ ประชาชนทั่วไปที่เขาถือศีลกินผักนะฮะถือศีลกินผักทั่วไปคือเวลาองค์พระเดินผ่านหรือเสด็จผ่านเนี่ย โต๊ะไหนที่มีการตั้งโต๊ะอุ้ยนะฮะโต๊ะอุ้ยก็คือการโต๊ะรับเจ้าเนี่ยฮะท่านก็เวลาเสด็จผ่านเนี่ยท่านก็จะประทานพรโดยการเต้าหวดแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อรับเคราะห์ให้กับสานุศิษย์ให้กับลูกหลาน
สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยเชื้อสายจีนกับเทศกาลกินเจมาเนิ่นนาน ความเชื่อนี้เป็นความศรัทธาที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ และที่ชาวบ้านกราบไหว้ก็ไม่ได้กราบไหว้คนทรง แต่เป็นการกราบไหว้เทพเจ้าที่พวกเขานับถือในร่างทรง การที่เห็นว่าพวกเขาทรมานร่างกาย จริงๆแล้วเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ว่ามีเทพเจ้าประทับทรงอยู่จริง เหล่าม้าทรงต้องทรมานร่างกาย เพื่อรับเคราะห์ภัยและแบกรับความเจ็บปวดแทนประชาชนตลอดเส้นทาง เช่นเดียวกับการทรมานร่างกายแบบอื่น
ทีนี้ทำไมต้องมารับเคราะห์เพื่อมาเข้าสู่รับม้าทรง ก็จะไม่ดี
ค่ะ
ทีนี้ม้าทรงก็ต้อง ปล่อยเคราะห์ด้วยการ กินเจ ต้องถือศีลต้องทำตัวให้สะอาด
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยการเต้าหวดก็จะทำให้เกิดอย่างที่มีข่าวทั่วๆไปคือม้าทรงถ้าไม่สะอาดเนี่ยบางครั้งมันก็จะเกิดความผิดพลาดของม้าทรงได้เยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดม้าทรงสะอาดเนี่ยนะฮะ องค์พระที่ประทับร่างเนี่ยหรือ ศีลที่ประทับร่างเนี่ยเขาท่านจะคุ้มครอง
อย่างไรก็ดีใช่ว่าม้าทรงจะไม่เสียเลือดเสียเนื้อ บางรายเลือดโชกตามร่างกาย หรือถูกเพลิงไฟเผาร่าง ได้รับบาดเจ็บหนักกว่านั้นอาจถึงขั้นเสียชีวิต ลักษณะเช่นนี้เชื่อกันว่าเหมือนกับถูกเจ้าทิ้ง หรือถอยทรงกลางอากาศ คนวงในจะเข้าใจกันว่าเป็นลักษณะผิดคำพูด ผิดสัจจวาจา หรืออาจจะไปกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีหรือไม่ถูกต้อง จนถูกเจ้าทิ้งกลางอากาศ
ทีนี้คือถามว่า ม้าทรงเนี่ยถ้าเกิดทำผิดเนี่ย การเต้าหวดแล้วเกิดบาดแผลขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นอะไรไหม
อืม
ถามว่าก็เท่ากับว่าม้าทรงคนนั้นน่ะเขา ทำตัวไม่สะอาด
อืม
เขาก็ต้องทำผิดคือม้าทรงก็เหมือนกับคนรับเคราะห์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนทั่วไปเขารับเคราะห์แค่เจ็บ
อ่า
แต่ม้าทรงคือคุณต้องคูณสอง
จะหนัก อืม
ในเมื่อคุณรู้ว่าทำผิดแต่คุณยังทำคุณต้องคูณสองเพราะว่าการถือศีลกินผักหรือการกินเจก็คือคุณจะต้องปฏิบัติตัวถือศีลเหมือนนักบวชทั่วไป นะฮะเหมือนนักบวชทั่วไปคือจะต้องมีการปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมจะต้องมีการสวดมนต์ต้องชำระร่างกายให้สะอาดต้องมีจิตใจให้สะอาด
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างนี้ครับ
ถ้าอย่างคนทั่วไปเห็นว่า ร่างทรงม้าทรงต่างเนี่ยมีการทิ่มแทงเอาเข็มไปแทงเสียบตามกระพุ้งแก้มตามร่างกายอันนี้
ครับ ฮะ
คนที่ทำคนที่ลงมือแทงเนี่ยต้องฝึกฝนมาเป็นอย่างดีก่อนหรือ
อ๋อ จริงๆถามว่าต้องฝึกฝนไหม ไม่จำเป็นฮะใครก็ได้แทงได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเขาจะต้องคนที่แทงเนี่ย จะต้องถือศีลกินเจด้วยจะต้องเป็นคนที่อยู่ในศีลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่แทงเขาก็จะต้องเป็นหนึ่งในคนที่ทำพิธีกรรม คนทำพิธีกรรมก็จะมีหลายส่วนก็จะมีตั้งแต่หัวซื้อ
ค่ะ
นะฮะหัวซื้อหัวกั้วหัวกั้วคือคนเชิญพระคนทำพิธีกรรมส่วนมากที่จะแทงก็คือเป็นหัวซื้อหรือหัวกั้ว
ค่ะ
หรือ องค์พระที่เป็นองค์พระองค์ประธานศาลอย่างที่นี่ก็จะมีเป็นองค์เอียนเทียนส่งเต
ค่ะ
นะ ท่านเป็นองค์ประธานศาลนะ
อืม
ท่านลงมาประทับร่างเนี่ยถ้าเกิดว่า คนอื่นไม่สะอาดจริงๆท่านก็จะไม่ให้แทงท่านจะทำเองแต่โดยส่วนใหญ่แล้วพระจะไม่ค่อยแทงให้พระกันเองแต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นหมายถึงว่าไม่มีคนที่สะอาดจริงๆท่านต้องทำเองครับท่านจะไม่ให้คนอื่นทำ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อม้าทรง
ค่ะ
ก็คือทางสายของผมนี่จะเน้นไปทางของสายบัญชาการแบบทหาร
ค่ะ
นะฮะทางของทางอิดลักซิงตึงหรือทางพงไลเนี่ยเขาจะเป็นสายบัญชาการเป็นลักษณะของทางฮุกทางฮุกก็คือทางสายพระ
สายพระ
สายพระก็คือเป็นทางโจซือเซียนซือ เป็น
เน้นสวดมนต์
สวดมนต์ใช่ครับเป็นสวดมนต์เป็นการเก็บวิญญาณเป็นสะเดาะเคราะห์ให้โปรดสัตว์ให้กับเราสัตว์ภเวสีซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับแต่ทางสายกับทางสายเหียนบูเนี่ยสายทหารเนี่ยจะเน้นเรื่องการแสดงอิทธิฤทธิ์ ซะส่วนใหญ่แต่ทั้งสองสายก็คือจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือจะสอนให้คนรู้จักกลัวต่อบาป
อืม
แม้แต่ทั้งการไป เต้าหวด
ค่ะ
หรือแม้แต่การคุยกี้อย่างของทางสายพระเขาจะมีการคุยกี้คุยกี้ก็คือการลงพระจะลงมือลงไม้
ค่ะ
สื่อสารผ่านไม้ผ่านกีการคุยกีแล้วมีล่ามแปล
ดี ค่ะ
แต่ทางเนี้ยก็คือจะพระจะลงมาทั้งหมด ทีนี้พระลงมาทั้งหมดจะสื่อสารกับมนุษย์ได้ก็คือต้องมีการไขข้าวไขข้าวคือการเปิดปาก
ค่ะ
เปิดปากก็คือโดยการใช้เหล็กแหลมโดยการใช้ ซิแซเกียมหรือเกียมหรือกระบี่
มาทิ่มแทงตามร่างกาย
แสดงอิทธิฤทธิ์ทิ่มแทงเพื่อเปิดปากให้สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ทางของผมนี่ก็คือได้สืบประเพณีจากเขามาอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเผยแพร่ให้กับ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้รับได้เห็นถึงว่าการที่ถือศีลกินผัก สามารถทำอะไรที่เหนือธรรมชาติได้
อื
ซึ่งถ้าหากเรามีศรัทธาการทำบุญมันมีหลายแบบ
ค่ะ
การทำบุญมีหลายแบบคือคุณจะไปตักบาตรก็ได้บุญ
ค่ะ
คุณจะถวายสังฆทานก็ได้บุญคุณถวายกฐินก็ได้บุญแต่
ทำทานนะ
ใช่ทำทานก็ได้บุญแต่ถ้าคุณเปิดโรงทานหรือคุณถือศีลกินผักคุณก็ได้บุญเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะอย่างอิรัก ก็เขาก็เปิดโรงทานเพื่อ
ค่ะ
เป็นบารมีทานทาง
ค่ะ
หงไลก็เปิดโรงทานเพื่อเป็นบารมีทานทางที่นี่ก็เปิดโรงทานเพื่อเป็นบารมีทานทุกคนจะมีกุศโลบายของแต่ละศาลเจ้าในการสอนมนุษย์ให้ทำดี
ค่ะ
ทางนี้คือทางสายเยี่ยนบูเนี่ยก็คือจะให้คนเกรงกลัว
ค่ะ
การเยี่ยนบูการทำร้ายร่างกายทานเล่นประทัดการอะไรที่รุนแรงเพื่อเลือดออกเลยให้คนกลัวเพราะเอ้ยพอเขากลัวแล้วเขาจะไม่กล้าทำบาป
อืม
ในลักษณะอย่างนั้น